ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมาบริการภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวสุธาทิพย์ผู้ตึกครูศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองซอน ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองซอนตั้งอยู่ที่หมู่สองตำบลหนองซอนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม ด้านการเรียนการสอน หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมด เก้าสิบ คนแบ่งเป็นม.ต้น สี่สิบสี่ คนม.ปลาย สี่สิบหก คน ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองซอนจัดการเรียน ในรูปแบบพบกลุ่มโดยม.ต้นพบกลุ่มทุกวันพุธและม.ปลายพบกลุ่มทุกวันพฤหัสบดี มีหลักฐานการจัดตั้งกลุ่มมีแผนการเรียนการสอนและบันทึกหลังสอนมีใบงานโครงงานชิ้นงานและมีแบบประเมินคุณธรรมมีแบบบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพของนักศึกษา สอง นักศึกษาเข้าสอบกลางภาคเรียน จำนวนนักศึกษาทั้งหมด เก้าสิบ คนเข้าสอบกลางภาค หกสิบสาม คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียน จำนวนนักศึกษาทั้งหมด เก้าสิบ คนเข้าสอบปลายภาค หกสิบสาม คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต จำนวนนักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ทั้งหมด แปด คน ม.ต้น สาม คน ม.ปลาย ห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า ผลสัมฤทธิ์ของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ผลสัมฤทธิ์ของผู้เข้าสอบปลายภาคม.ต้นเข้าสอบ สี่สิบสาม คนม.ปลายเข้าสอบ ยี่สิบหก คนรวม สอง ระดับ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ หก ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาจบหลักสูตรขั้นพื้นฐานคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ระบบคัดกรองผู้เรียน การประชาสัมพันธ์การรับสมัครการรับสมัครนักศึกษารายงานการตรวจสอบในระบบของสถานศึกษาคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการคัดกรองนักศึกษามีรายงานผลการคัดกรองนักศึกษาให้สำนักงานกศน.จังหวัดรับทราบ แปด กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตรายงานการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตรายงานการกระจายสื่อทะเบียนยืมคืนสื่อแบบติดตามผู้เรียน ด้านความร่วมมือกับสกรระดับตำบล กิจกรรมการเรียนการสอนกิจกรรมวิชาชีพระยะสั้นกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆสกรระดับตำบลหนองซอนเป้าหมายการเข้าร่วมกิจกรรม เก้าสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรม เก้าสิบ คนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผู้ช่วยฝ่ายทะเบียนเช่นลงทะเบียนนักศึกษาตรวจสอบวุฒิใบรับรอง ด้านการบริหารจัดการศูนย์การเรียนชุมชน ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองซอนหมู่ที่สองตำบลหนองซอนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามอาคารสถานที่เป็นเอกเทศได้รับการดูแลและจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมมีการบริหารจัดการข้อมูลอย่างมีระบบมีข้อมูลคณะกรรมการชุมชนฐานข้อมูลนักศึกษาทะเบียนประวัติและอื่นๆข้าพเจ้านางสาวสุธาทิพย์ผู้ตึกขอจบการนำเสนอ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ